ลับเฉพาะสายทหาร แอดกูยเซราะกราว คนใจรัก แอดนัน เน้นที่ล่าง ปังต่อชนเลขนี้นะ ห้าสำนัก สวัสดีค่ะทุกคนก็มาอยู่กับแอดมินแม่เหมยนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยแนวทางดีๆ มาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการจัดซื้อหาลอตเตอรี่กันนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เราก็ไปเริ่มที่เลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยของแอดกูยเซราะกราวกันเลยนะคะ ก็ให้วิ่งที่ห้านะคะ เลขล่างวิ่งที่ห้าตัวเดียว ตัวเจาะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ระวังเบิ้ล ห้าห้า อีกครั้งนะคะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ระวังเบิ้ล ขอบคุณเจ้าของข้อมูล แอดกูยเซราะกราว ต่อไปเป็นเลขลับเฉพาะสายทหาร งวดที่ผ่านมานะคะทุกคน ก็ให้ หกเก้าหนึ่ง นะคะ ก็ออกไปที่ หนึ่งเก้าหก แล้วก็ชุดสองตัวบน เก้าหก เราก็ไปชมในงวดนี้กันเลย งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ก็รีบหยิบมาเลยนะคะ ดูแล้วก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาให้ชมกัน รับเฉพาะสายทหารงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ก็ให้วิ่งบน เก้า ล้านเปอร์เซ็นต์ ชุด สามตัวตรง สามเก้าห้า สามเก้าเจ็ด ตัวเจาะ สองตัวบน เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด และต่อไปเป็นชุดสองตัวล่างก็ให้วิ่งที่ ห้า มาล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวเจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด และ ห้าแปด เลขสายด่วน สามห้าเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า และ ห้าหนึ่ง นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ สายด่วน สามห้าเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า และ ห้าหนึ่ง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลลับเฉพาะสายทหาร ต่อไปเป็นแนวทางของคนใจรัก งวดวันที่ สิบหก นะคะ ก็ให้ตัวเจาะมา สี่หกเจ็ด สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดแปด สี่เก้าแปด สี่สี่ห้า สี่สี่หก สี่สี่เจ็ด สี่สองสี่ ชุดสองตัวล่าง หกห้า แปดห้า เก้าห้า และ ศูนย์ห้า อีกครั้งนะคะ ชุดสองตัวล่าง หกห้า แปดห้า เก้าห้า ศู ห้า ขอขอบคุณแอดมินคนใจรักผิด ข้อขออภัยด้วยนะคะ แนวทางต่อไปก็จะเป็นชุดเต็มของแอดนันนะคะทุกคน งวดวันที่ สิบหก เต็งโต๊ด ยี่สิบเอ็ด ชุด มาฟังกันเลยนะคะ ห้าศูนย์แปด ห้าสามแปด ห้าสามศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ห้าแปดแปด ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่แปด เก้าศูนย์แปด เก้าสามแปด เก้าห้าแปด เก้าสามศูนย์ เก้าห้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่แปด เก้าศูนย์ศูนย์ เก้าแปดแปด สี่ห้าสาม สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์แปด ต่อมาชุดสองตัวนะคะ ก็ให้วิ่งที่ ห้า ห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปด ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ และ เก้าแปด ต่อไปก็ไปดูชุดสรุปล่าง ของแอดนันเช่นเดียวกัน สี่สอง สี่เจ็ด แปดสอง แปดเจ็ด หกสอง หกเจ็ด ก็ได้บอกว่าเลขดับนะคะก็คือ หก นะทุกคนก็เน้นให้ล่างสองหางก็คือ แปดสอง และ แปดเจ็ด ห้าสำนักนะคะที่มีเลขชนกันก็จะชนไปที่ ห้าแปด และ ห้าเก้า นะคะทุกคน ห้าแปด และ ห้าเก้า นะคะ ชมคลิปวิดีโอจบแล้วถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็อย่าลืมไปจัดหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะคะทุกคนเผื่อมีโชคลาภเผื่อมาแบบเต็มๆนะคะ ท้ายนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ในงวดนี้กันทุกๆคนนะคะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ